สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับการประหยัดนะคะ ประหยัดเงินนะคะ จากของที่คุณชอบทิ้งกันนะคะ แบบง่ายๆกันเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ แต่ละวิธีช่วยประหยัดเงินคุณได้ถึง100 บาทค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เรามาดูกันค่ะ อย่างแรกคือเปลือกไข่ค่ะ หลายคนชอบทิ้งมากๆเลยนะคะ แต่รู้หรือไม่นะคะ คุณทิ้งของที่มีค่าไปค่ะ เราไปดูประโยชน์ของเปลือกไข่กันค่ะ
ใส่ให้เหลืองนะคะ เพื่อให้ได้แคลเซียมที่เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เอาไปนะคะ ทั้ง ช่วยนะคะ ในดินนะคะ ให้กับต้นไม้ รวมถึงนะคะ ถ้ากระทะใหญ่จะดีกว่านี้นะ รวมถึงไล่มดนะ นี่นะคะ เทไปเรื่อยๆค่ะ คือมันเป็นของไร้ค่าที่เพื่อนๆแบบว่าคิดว่าไม่มีประโยชน์นะสำหรับคนปลูกต้นไม้นี่ดีมากเลยนะ ค่ะเราจะใช้ ตะหลิวนะคะ บี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วเก็บไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บทั้งเปลือกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาไปใส่โคนนะ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปเป็นยาฆ่ามดนะคะ เราต้องตำให้ละเอียดเลยนะคะ อันนี้นะคะเปลือกไข่นะคะฆ่าทั้งมดนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มแคลเซียมฆ่าทั้งมดแล้วก็ช่วยในเรื่องหอยทากได้ด้วยนะคะ ไล่ทั้งมดทั้งหอยทากนะคะสำหรับคนปลูกต้นไม้ทุกคนเลยนะคะ แต่ต้องคั่วก่อนนะคะ พอเราคั่วเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ถุงไว้นะคะ พอเราจะใช้ก็เอามาใช้ทีละนิดทีละนิดนะคะ คั่วรอจนเย็นนะคะแล้วถึงจะเอาไปใส่ใต้ต้นไม้นะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะเห็นปะนะคะ มันก็จะเปลือกไข่จะเริ่ม
จากเราคั่วเปลือกไข่แล้วนะคะ มันก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ตำออกมาแล้วนะคะ เสร็จเราก็ต้องเตรียมนะคะอายิโนโมโตะนะคะคือผงชูรสนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ทีนี้วิธีการไม่ยากค่ะ เราตวงนะคะ เปลือกไข่ ให้ได้2ถ้วยตวงนะคะ เสร็จนะคะ ผสม อายิโนโมโตะไปนะคะ
จะช่วยนะคะในเรื่องของการเร่งดอกนะคะ แล้วก็ช่วยไล่หอยทากนะคะ รวมถึงเพลี้ยได้ดีมากๆนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ อันนี้ นุกติดยี่ห้อนะคะ แล้วก็เกลือแกงเรานี่แหละค่ะเศษ1/4ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ เดี๋ยวเราไปใส่ใต้ต้นพืชกันนะคะ ซึ่งนะคะต้นมะลินุกออกดอกสวยมากนะคะ ติดดอกติดผลได้ดีมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของทากนะคะ หอยทากรวมถึงหนอนแล้วก็เพลี้ยที่มันจะมากินในแมลงในตอนกลางคืนได้นะคะ ค่ะ ก็ต้นนี้เราใส่มานานแล้วเห็นไหมมันจะเห็นเลยนะคะ ว่าต้นมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าอีกต้นหนึ่งที่ไม่ได้ใส่นะคะ หอยทากมันจะเข้าไปกินเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ทั้งสองต้นเลยนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมในดินด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ไว้ นะคะ เปลือกสับปะรดที่มีอยู่นี้นะคะ ใส่ต้มกับน้ำนะคะ โดยประมาณนะคะ1 ลิตรนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เปลือกสับปะรดลงไปเลยค่ะ แล้วเราไปตั้งไฟให้เดือดนะคะ ไปตั้งไฟให้เดือดกันนะคะ อันนี้มีเปลือกมะนาวก็ใส่รอให้เดือดนะคะ หลังจากเดือดนะคะ ก็จะทิ้งให้เย็นก่อนค่ะนั้นนะคะ หลังจากเราพักน้ำให้เย็นแล้วนะคะ เราจะกรองน้ำมาใช้กันนะคะ น้ำต้มมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนๆดู สีมันจะออกประมาณนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ ทีนี้นะคะ1 ลิตรนะคะ ใส่นะคะ โดยประมาณ น้ำยาล้างจานประมาณ2หยดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเทใส่ขวดป๊อกกี้นะคะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันค่ะ เทใส่ขวดป๊อกกี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดห้องครัวกันค่ะ ไม่ว่าพื้นผิวชนิดไหนนะคะ รวมถึงเตาแก๊สนะคะ สูตรนี้ช่วยได้นะคะ และที่สำคัญช่วยประหยัดเงินให้เราได้นะคะ เป็นเคล็ดลับงานบ้านที่ช่วยประหยัดเงินนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ในการประหยัดเงินของเราในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ค่ะ คือประมาณว่านุกเอาอะไรราดไว้นะคะ เราให้ดูประสิทธิภาพนะ อย่าตกใจนะคะ เราก็ฉีดเลยค่ะ ฉีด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 แล้วใช้สกอตไบรท์ค่ะ เห็นไหมคะคราบมันไม่เหลือเลยนะคะ สังเกตได้นะคะ นี่ไงคราบมันไม่เหลือเลยนะคะ เป็นน้ำยาขจัดคราบชั้นดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมนี่นะคะ เห็นไหมคราบมันไม่มีเลยเห็นไหมคะ แม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ โดยปราศจากคราบมันเลยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ช่วยเราประหยัดเงินได้หลักร้อยเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนน้ำต้มเนี่ยสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้ประมาณ1เดือนค่ะ แล้วถึงต้องทำใหม่นะ แต่เรากินสับปะรดบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ บางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ก็ได้เนาะส่วนน้ำที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่เนื่องจากว่านะคะ มันอาจจะ ไม่มีสารกันบูด ถ้าอยากได้นานๆก็คือต้องใส่สารกันบูดนะคะ เป็นไงคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เตาแก๊สใหม่นะคะ พื้นผิวต่างๆในห้องครัวที่เป็นคราบมัน เดี๋ยวนุ้ยให้ดูฝั่งอื่นอีกนะ เพิ่งเทน้ำมันลงไปนะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดพื้นผิวอย่างอื่นนะคะ ก็ช่วยขจัดคราบมันได้แล้วนะคะ เป็นการประหยัดแบบง่ายๆกันเลยนะคะ นี่ไงเพื่อนๆจะเห็นนะคะ หมดเลยนะคะ แทบไม่มีเลยเห็นไหม แล้วเราก็เอาผ้าลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าลงซ้ำค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ช่วยได้แล้วเนาะในการประหยัดเงินนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็ประหยัดเงินได้เยอะแล้วนะคะ เห็นไหมแค่นี้นะคะ ก็ช่วยประหยัดเงินได้เยอะแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของเราคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า